พี่น้องขออภัยพี่น้องอีกหลายๆครับ ก็จะพบกับไอ้ดินและ สิริพรอภัยพงศ์นะครับ ครับลำชุดนี้คือว่าลำเพลินเปิดฉากเป็นลำเพลินที่แสดงถึงความ คักความสนุกสนานของคนสมัยเก่านะครับ หลังจากการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างเครียดอย่างซีเรียส บ้านเฮาก็ไป เป็นการสนุกสนาน ของคนสมัยเก่าเป็นพื้นเพคนโบราณนะครับ ครับคิดว่าผู้เฒ่าเก่าพอสิได้รู้จักว่า แสดงท่าทางและการบรรเลงลายนี่สนุกสำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครับ ผิดพลาดประการใดวงมวลมางแคนขอกราบประทานอภัยและขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องบ้านนาซอมและพ่อแม่พี่น้องที่ได้มาเที่ยวชมงานในมือนี้นะครับไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับ ขอให้ติชมลูกหลานได้นะครับที่ได้ไปแก้ไขปรับปรุงนะครับในโอกาสหน้านะครับ พี่น้องเอ้ยบ